ให้สัมภาษณ์นะคะถึงกรณีที่มีสสของพรรคภูมิใจไทยไปเรียกร้องค่ะบอกว่ากระทรวงเกษตรต้องนำโครงการจ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกรไร่ละ 1,000 เนี่ยกลับมานะหลังจากที่รัฐบาลจะเปลี่ยนไปเป็นโครงการปุ๋ยคนละครึ่งคุณผู้ชมจำได้ไหมคะนโยบายปุ๋ยคนละครึ่งนะโดยตอนนั้นรัฐมนตรีก็คือ
คุณธรรมนัส
คุณธรรมนัสออกมานะแล้วเรื่องก็เงียบๆไปนะคะคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์นะคะก็บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือว่านบข.ได้หารือกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยมีคุณพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานก็พิจารณาเรื่องโครงการปุ๋ยคนละครึ่งที่เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลคุณเศรษฐาโดยมีร้อยเอกธรรมนัสค่ะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเสนอครม.แต่ตอนนั้นได้ให้นำกลับไปทบทวนนะความจริงเรื่องนี้เกษตรกรอยากได้ทั้งสองอย่างทั้งไร่ละ 1,000 บาทและปุ๋ยคนละครึ่งเพราะถือว่าเป็นโครงการที่ดีและเมื่อถามนะคะว่าแสดงว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่หรือไม่คุณนฤมลบอกว่าอาจจะเป็นการผสมผสานกันท้ายที่สุดแล้วที่ประชุมนบข.ก็ให้คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ด้านการผลิตค่ะไปทบทวนรายละเอียดอีกครั้งทั้งนี้จากการหารือกับนายกสมาคมชาวนาไทยก็เห็นด้วยว่าน่าจะเป็นการผสมผสานกันซึ่งเราจะไม่ยกเลิกไร่ละ 1,000 ก็ยังต้องมีแต่รูปแบบจะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่อาจกำหนดจำนวนไร่ลดลงเพื่อที่จะเอาบางส่วนไปช่วยเรื่องปุ๋ยคนละครึ่งค่ะ
ครับส่วนคุณไผ่ลิกนะฮะสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐก็ออกมาตอบทางด้านคุณพลพีสุวรรณชวีสสโคราชเนี่ยนะฮะของพรรคภูมิใจไทยแหละบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ทิ้งนะโครงการไร่ละ
ค่ะ
1,000 บาทนั้นเนี่ยนะยังไม่ทิ้งนะเงินชดเชยตัดอ้อย120 บาทก็ยังคงอยู่นะฮะ
ค่ะ
บอกว่ากรณีช่วยเหลือชาวนา 1,000 บาทนั้นเนี่ยครับต่อไร่เรื่องนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบชัดเจนคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะครับก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยการประชุมนบข.ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องนี้แต่รัฐบาลมั่นใจว่า ยังจะขับเคลื่อนต่อไป
ค่ะ
นะฮะ ในขณะที่สถานการณ์ราคาข้าวในตลาดเนี่ยนะครับปัจจุบันนั้นก็อยู่ที่ 8,000 ถึง 9,000 บาทต่อตันถ้ามีความจำเป็นรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรนั้นก็จะต้องออกมาขับเคลื่อนแก้ปัญหาชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยไม่นิ่งนอนใจนะฮะ
ค่ะก็ต้องรอทางคณะอนุกรรมการนะคะจะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้แหละค่ะก็ต้องมีความชัดเจนแล้วนะคะ
ครับ ครับ
นี่ประสานเสียงกันเลยนะคะ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะ อยู่ในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลท่ามะเขือ และหมู่ 1 ตำบลหัวถนน ของอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ รวมตัวกันมานับ 10 คนร้องทุกข์กับสื่อมวลชน แต่ละคนก็เอาเงินไปฝากที่สหกรณ์การเกษตรคลองขลุง แต่ถอนเงินไม่ได้ค่ะ โดยเงินในสมุดบัญชีเงินฝากของแต่ละท่านเนี่ยพอเอามารวมกันแล้วเนี่ยนะคะ ยอดเงินกว่า 20 ล้านบาท แล้วมันหายไปไหนทำไมถอนไม่ได้ ชาวบ้านบอกช่วงแรกเมื่อปี 2557 ชาวบ้านที่เป็นสมาชิกเนี่ยนะคะได้ดอกเบี้ยร้อยละ 5.25 ต่อปี จากนั้นมีการปรับลดดอกเบี้ยลงมาเหลือร้อยละ 3.50 ต่อปีแต่ก็จะถอนเมื่อไหร่ต้องถอนได้นะถือว่าไม่ได้เป็นการฝากประจำกันนะคะทีนี้มีสมาชิกอีกกลุ่มที่เขาเนี่ยสามารถกู้เงินไปลงทุนทำการเกษตรแล้วก็ไปประกอบอาชีพอื่นๆได้และต้องเสียดอกเบี้ยตามอัตราปกติของสถาบันการเงินแต่ต่อมาชาวบ้านกลุ่มนี้ถอนเงินไม่ได้ก็เลยไปแจ้งความที่สภ.คลองขลุงตั้งแต่
ครับ
28 ตุลาคมที่ผ่านมาไปร้องศูนย์ดำรงธรรมนะคะเพื่อให้ทางสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชรในฐานะหน่วยงานต้นสังกัดช่วยเหลือหาทางออกแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเลยค่ะ
ครับ เอายกตัวอย่างคุณผู้ชมครับนางมาลัยอายุ 47 ปี
ไปเยอะอยู่ค่ะ
บอกว่าเธอกับญาติพี่น้องรวม 4 คน
ชวนพวกพี่น้องเข้าไปฝากกันนะคะ
นำเงินไปฝากรวมกันแล้วเนี่ยคุณผู้ชม 6 ล้านบาทนะครับ
แต่ตอนนี้เราเดือดร้อนเราจะไปถอนมันถอนไม่ได้
ฝากกันมาตั้งแต่ปี 2559 แต่พอไปถอนมาใช้
ก็รวมๆกันแล้วก็เกือบ6 ล้าน
ถอนไม่ได้ครับ
ของใช่ค่ะ
ได้รับคำตอบว่าไม่มีเงินให้ถอนเอา
ก็เขาบอกยังไม่มีเงินนะคะ
ของฉันต้อง 6ล้านไม่มีเงินให้ถอนทำยังไงเครียดมากครับหวังพึ่งทนายอาสาให้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยไม่ต่างจากนายกฤติศักดิ์เป็นอดีตข้าราชการเกษียณวัย
เราก็ร้องขอพวกทนาย ช่วยเหลือหน่อยจ้ะ
63 ปี
ทราบก็เยอะอยู่ครับ
บอกไปกู้เงินมานะเป็นเงินบำเหน็จดำรงชีพ1ล้านกว่าบาทแล้วเอามาฝากที่สหกรณ์เพื่อจะฝากเอาไว้กินดอกแต่กลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ลำบากครับเพราะว่าตอนนี้ต้องชำระเงินกู้เดือนละ
หลายสิบล้าน ไปถอนแรกๆก็ได้มาแต่ไม่ใช่ว่าได้ทั้งหมดนะฮะ
5,800 บาทเลยครับ
เยอะอยู่ค่ะก็ชวนพวกพี่น้องเข้าไปฝากกันนะคะ แต่ตอนนี้เราเดือดร้อนเราจะไปถอนมันถอนไม่ได้จ้ะ
ยอดเยอะไหมพี่
ก็รวมๆกันแล้วก็เกือบ6 ล้านนะจ๊ะเขาบอกยังไม่มีเงินนะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะเครียดแทนพวกพี่ๆด้วยของเราด้วยจ้ะ พวกพี่เครียดทำมาก็จะได้ค่ะ
ฝากมานานยัง
นานแล้วค่ะตั้งแต่ปี59อะจ้ะ
เพราะเหตุการณ์แบบนี้ผมต้องส่งทุกเดือน ส่งบำเหน็จดำรงชีพทุกเดือนเดือนละ 5,800 ทุกเดือนนะครับทั้งดอกทั้งต้น แล้วเมื่อไหร่ผมจะหมด แล้วเงินผมที่มีอยู่กับสหกรณ์ก็บอกว่าไม่มีให้ไม่มีได้ถอนอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็ต้องไปเสียไปส่งทุกเดือนนะครับ ส่งหนี้เขาทุกเดือน เหมือนกับกู้เงินมาแล้วไม่ได้ใช้แล้วยังมาต้องมาส่งคือยังไงให้พูดยังไงดีครับ
เอาทีมข่าวนะคะสอบถามไปยังนายอดิศักดิ์ค่ะเป็นผู้จัดการใหญ่สหกรณ์การเกษตรคลองขลุงนะคะชี้แจงแบบนี้บอกว่าปี 66 สหกรณ์การเกษตรคลองขลุงเริ่มขาดสภาพคล่องค่ะเพราะว่าสมาชิกประสบภัยจากพิษเศรษฐกิจราคาพืชผลตกต่ำต้นทุนการผลิตสูงเจอโควิดระบาดก็เลยทำให้สมาชิกส่วนใหญ่ไม่สามารถชำระหนี้คืนให้กับสหกรณ์การเกษตรคลองขลุงได้ส่งผลให้สหกรณ์ไม่ได้รับการชำระหนี้จากสมาชิกแล้วก็ขาดทุนกว่า 97 ล้านบาททำให้สมาชิกของสหกรณ์ขาดศรัทธาพากันถอนเงินที่ฝากเอาไว้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้คืนครบจำนวนประกอบกับสมาชิกที่เหลืออีก
ครับ
1,000 รายไม่ชำระหนี้คืนก็เลยขาดสภาพคล่องกันเข้าไปใหญ่นะคะเบื้องต้นเดี๋ยวจะรีบประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือธกส.
และกรมส่งเสริมสหกรณ์รวมถึงทีมกฎหมายด้วย
ครับ
จะเร่งติดตามหนี้ปกติแล้วก็หนี้ค้างชำระคาดว่าน่าจะแก้ปัญหาทั้งหมดได้ภายใน 31 มีนาคมปี 68 หรือว่าปีหน้าหรือว่าถ้าให้ดีก็คือจะทำได้เสร็จสิ้นเร็วกว่านั้นค่ะ
ธกส.ในวันที่ 25 เพื่อหาแหล่งเงินทุน และกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมตรวจบัญชีสะสางร่วมกับสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจสอบความมั่นคงโปร่งใส และก็ยังยืนยันณที่นี้ว่าไม่ได้เกิดจากการทุจริตก็เชื่อว่าเงินทั้งหมดทั้งสิ้นจะต้องทยอยคืนเป็นไปตามแผนได้อย่างแน่นอน